ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะก็ผมกับผามาเล่นเกมอันเมียวเป้าเนโกเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับโอ้ยเสียงโบบีพี่ดอกเอ้ย โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่าย เอ เอ็ม บี Mega นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็เป็นระบบใหม่นะครับผมนะ หลังจากหายไปสองสามมือพี่ดอกเอ้ยนี่แหละ เสียงหายครับผมเงียบคลิปบ่ได้ เดี๋ยว ไป ไป เสียงหายอีหลีครับผมตื่นขึ้นมาเสียงหายเนาะ นี่เสียงก็ยังไม่กลับคืนมาเลยนะครับผมนะก็ยังเงียบกริบและมิสซีรีส์นะครับผมอืม เอาคือเป็นซุ้มนี่เนาะบัดนี้เนาะ สวย รางวัลก้อนโตนะครับ เสียงหายอีหลีเลยพี่รองเลยอยากเฮ็ดคลิปลงอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเสียงมันหายมิดซีรีเลยนะครับหายเงียบกริบอ่ะ สีสวย วายเกิด อุ้ยวายสวยพี่น้องเอ้ย มีไหลอยู่นะครับ สวยแมวหนึ่งแมวหนึ่ง แมว แมวแมวแมวหนึ่งโอ้ยแมวหนึ่งแมวหนึ่ง แมวหนึ่งเอาแมวหนึ่งแมวหนึ่งแมวหนึ่งจะสวยมากเลยแมวโอ้ย ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับเอาพอได้กำไรอยู่กับผม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าฟรีในฟรีจบเลยนะครับ นี่ก็ยังมีกำไรอยู่เด้อฟรีในฟรีจบเลยนะครับ โอ้ยบ่มาพี่ดอกเอ้ย อเมริกาไปหนึ่งเทียนะครับพอได้หอมหอมหอมครับผม คูณสามสิบโอ้โหไม่ได้ใส่พี่ดอกเอ้ย ได้มาร้อยสามสิบเท่านะครับ ไปต่อเลย ไม่อยากเฮ็ดคลิปโดนดอกพี่ดอกเอ้ยเสียงมันบ่ค่อยจะมีนะครับผมนะเสียงหายเงียบกริบเลยเด้อนี่พี่ดอก นี่ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับระบบใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับค่ายนี้ ได้การได้งานอยู่นะครับผมนะ เพราะได้หอมหอมหอมแหละครับผม <laughs> หอมหอมหอม ฟังเสียงข่อยโอ้ยสังเสียงเจ้าของดีวะ <coughs> เฮ้ยไหลไหลไหลก็บังก็ไป เรียบร้อยมันจะเหลือมียัง อะจุ๊บเปอร์นะครับหอมหอมหอมอืม ได้อยู่ อเมริกาไปเดินเทนะครับพอได้หอมหอมหอมเหรอครับผม อย่างก็หอมหอมหอมอย่างนี้นะ <laughs> จะก็เป็นอย่างก็หอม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  ยอดหอมหอมหอมแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงมันเลยไม่ค่อยได้เป็นทั้งสี่นะครับ โอเค ร้อยแปดสิบเท่าวันเทียบเลยครับแตกสองไม้ติดก็พอใจแล้วนะครับ อ้าวโอเคนะครับก็ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย เอ เอ็ม บี เมกานะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับปะหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายครับผมบ๊ายบายครับโอ้ยโอ้ยเสียงเนาะ